โทรไปหาทางนู้นก่อน
อา
ทางนู้นบอกว่าถ้าจะเอาต้องมาหาทางนี้
อาทางนี้ <chuckles>
เพราะทางนี้คือเขาเรียกว่าเจ้าของกุ
อืม
คนนั้นอยู่ๆมาจากกรุงเทพขี่มอเตอร์ไซค์มานะขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงเนี่ย
อืม อือฮึอืม
เพื่อมาขอพระ
อืม
นางพญากุบ่อทองคำ
ครับ
ซึ่ง เขาก็บอกว่าเขาไม่เคยสะสมไม่เคยเล่นพระไม่เคยอะไรเลยเพราะเห็นแค่แค่ในไลฟ์สดเท่านั้นเอง
อืม ครับ
ที่รอไปแจกทหารเขาบอกว่า
ครับ
นี่คือเกิดความศรัทธาแล้วเขาอยากได้มาก
อยากได้
เออแล้ว เขาเรียกอะไรเหมือนเลือดรักชาติมันเกิด
เหรอ มันเกิน
<laughs> คือยังไงโอ้กรุงเทพมานี่มันไม่ใช่ใกล้นะร้อยกว่าโลอ่ะ
<chuckles> ทำไมนี่เออ ร้อย กว่าโล ขี่มอไซค์มา <chuckles>
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดเพื่อมาขอรับพระ
เออ เออ
ถามว่าเราให้ไหมให้
ให้ เออ
ปรากฏว่ามีลูกชายฝากเผื่อให้ลูกชายไปด้วย
ใช่ เออ
ถามว่า เขารู้สึกยังไง
ถ้าเขาไม่ศรัทธาจริงอะ
โอ้โหคนที่ไม่ศรัทธาเขาไม่มาหรอก
อืม ครับ
พี่เดี๋ยวผมส่งอ่าส่งเงินมาให้แล้วพี่โอนค่าส่งไปให้ก็ได้หรืออะไรหรือว่าโอนส่งพระมาให้ก็ได้
นี่ อืม ครับ
ไม่ใช่เลยนี่ขับมอเตอร์ไซค์มาเพื่อมารับพระ
เพื่อมารับเพื่อมารับพระนะครับ
แล้วเราไม่เคยเรียกเงินนะฮะไม่ไม่เคยเรียกเงินทองเราให้ด้วยความแบบคือเหมือน
ครับ
เขาศรัทธาพอรับเชื่อไหมว่าเขานั่งลงคุกเข่ากับพื้นน่ะ
ครับ <unintelligible> อือฮึ
คือภาพที่เห็นคือแบบ
<chuckles>
นั่งแล้วรับอย่างเงี้ยคือแบบศรัทธามากแล้วก็มาพอรับเสร็จขึ้นมาโปะเหนือหัวเหมือนแบบ
อะฮะ อืม
เขาดีใจมากที่เขาได้
เขาดีใจครับ นี่ก็คือในเรื่องของในเชิงของพุทธคุณ
อืม
ผมบอกว่าถ้าเราเชื่อมั่นและมั่นใจอะนะครับว่า
อืม
พระสมเด็จกุเนี่ย ผมบอกว่าสุดยอดนะครับ ซึ่งจะ
อันแรกเลยนะ
อืม
เมตตา
เมตตา
อันแรกเลยอันดับหนึ่งเพราะอะไร อยู่ที่ไหนก็มา
ครับ
เนี่ยเมตตาเลยอันดับหนึ่ง
อืม เมเมตตาครับ
แคล้วคลาดคงกระพันมีอยู่แล้วเพราะว่าองค์สมเด็จพระนเรศวรเนี่ย
พระนเรศวรเนี่ย
หรือว่าเหล่าทหารที่เป็นดวงวิญญาณเนี่ยไปอยู่ในนั้นอ่ะเขาทำอ่ะเพื่อเขาเขาต้องเล็งแล้วล่ะว่าครั้งหน้าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ อืม ต้องเล็ง อืม
คงกระพันแคล้วคลาดเนี่ยต้องมี
ต้องมี ต้องมี
อันนี้ต้องมีเมตตาเนี่ยสูงอยู่แล้ว
สูง คำว่านางพญา
ใช่นางพญาคือเมตตาอยู่แล้วสูงเพราะ
นางพญา <chuckles> เมตสูง
เวลาสร้างท่านไม่ได้สร้างภาวะสงครามถ้าพระเอ่อถ้าภาวะสงครามเลยเนี่ย
ครับ อืม
จะต้องเหนียวคงกระพันอย่างเดียว
อาเนี่ยครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นภาวะสงครามนะแต่พอหลังสงครามเนี่ยบ้านเมืองสงบสุขเนี่ย
อืม อืม
เขาเรียกอะไรมีความสุขเหมือนสุโขทัยเห็นไหมพระทำไมถึงนั่งหน้านางหน้ายิ้มเห็นไหม
ครับ มา เออใช่หน้ายิ้มตลอด
เพราะว่าอะไรสุโขทัยหมายถึงว่าเนี่ยเรา เราเบิกบานใจอ่ะ
อือฮึ
มันพระก็จะออกอีกแบบหนึ่ง
อืม
นะพระที่อยู่ในยุคของสงครามก็อีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่ง
อันเนี้ยเป็นพระที่หลังสงครามนั่นหมายความว่า
หลัง
คืออยู่ในในช่วงที่เมืองเราไม่ได้มีการสู้รบ
เอ๊ะ การสู้รบก็
เพราะฉะนั้นก็จะสร้างไว้ก็คือพุทธคุณเนี่ยเมตตามาแน่ๆ
เมตตาอ่า
เมตตา
แคล้วคลาดปลอดภัย
แคล้วคลาดแบบอันนี้มีแน่ๆส่วนเรื่องของที่เป็น
แม่แน่นอนเออ
โชคลาภอันเนี้ยก็อยู่ที่แต่ละท่านอ่าจริงๆถามว่ามีไหม
นะแต่ละท่านนะ
พระแต่ละองค์มีเทวดาอยู่
อ่าเทวดาอยู่
อธิษฐานดีๆบอกกล่าวดีๆอาจจะ
ครับ
อาจจะเป็นโชคลาภให้แต่ละท่านได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย พุทธคุณของนางพญา ชุดนี้นะ
อืม
กุบ่อทองคำ
ครอบ
เขาเรียกว่าครอบจักรวาล
ครอบจักรวาล
อธิษฐานได้ทำน้ำมนต์ก็น่าจะได้
อ่าทำน้ำมนต์ได้ด้วย
บางคนเนี่ยไม่ไม่รู้จะทำยังไงมีโรคเขาเรียกโรคเวรโรคกรรมหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บก็แล้วก็เอาแช่น้ำแล้วก็ขออธิษฐาน
ครับ
แล้วก็บอกกล่าวท่าน เพราะว่าคือพระที่เจตนาในการสร้างดีๆเนี่ย ไม่เสกก็ขลัง อันนี้เรื่องเล่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังเหมือน
อ่า ไม่ไม่เสกก็ขลัง <chuckles>
ใช่